อนนี้มันจะมี บางทีจะมีจดหมายถึงวัดเตือนเรื่องนารีพิฆาต นารีพิฆาตต้องมาว่านารีจะพิฆาตพระได้ยังไงถ้าพระเราไม่อยู่สองต่อสองกับผู้หญิงมันจะเป็นไปได้ยังไง เนี่ยอาตมาตลอดหลายสิบปีอยู่ในผ้าเหลืองไม่เคยเจอพระนารีพิฆาตมีแต่ พระพิฆาตตัวเองจะเยอะ น่ากลัวกว่าพระพิฆาตตัวเองคือถ้า เมื่อเช้านี้ก็ใช้คำของลุงปูชาว่าเรารักษาศีลศีลรักษาเรา ถ้าพระรักษาพระวินัยเนี่ยผู้หญิงจริงๆจะมีเจตนาร้ายยังไงก็ทำอะไรไม่ได้เพราะพระวินัยคุ้มครอง เราสามารถสร้างศีลของเราขึ้นมาให้คุ้มครองตัวเองได้ก่อนนี้มันจะมี
นี่นะ
อืม
นารีพิฆาตไม่มีอยู่จริง
จดหมาย
นะ
อืม
ถึงวัด
มีแต่พระพิฆาตตัวเอง
เตือนเรื่องนารีพิฆาต
ก็ถ้าเกิดเราไม่ไปอยู่กับ
นารีพิฆาต
ผู้หญิงสีกาเนี่ยนารีเนี่ย2 ต่อ 2